เซียงเหมี่ยง เกษตรอินทรีย์ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ สำหรับ ช่อง เซียงเหมี่ยง เกษตรอินทรีย์นะครับ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ครับ มา พบเจอฟาร์มตาเปีย ตอนนี้ตาเปียกำลัง ไปตัดหญ้าเอามาให้วัวนั่นเนี่ยครับ วัวแต่เริ่มเทิ่มเลยนะ สวัสดีครับตาครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดี
นี่ อัปเดตเด็กๆหน่อยนะครับตา
อ๋อ
ตอนนี้หายแล้วนะฮะ
หายแล้ว
หายลำปีหมดแล้วนะครับ ตาทำยังไงบ้างเนี่ย
ไม่ได้ทำฉีดยาไอ้พนัน
ยาม่วงนะ
ใส่ยาม่วงแล้วก็ ฉีดแผ่นสเตปไป
แผ่นสเตปนะครับ ตาก็ฉีดเองเลยใช่ไหมฮะ
ฉีดเอง
ครับ เป็นกี่ตัวนะตา
3 ตัวนะ
ลูกนะครับสำหรับเด็กๆนะไอ้ตัวนี้ก็เป็นด้วยเนาะแต่ว่าเป็นนิดเดียว
ไม่เป็นเลยไม่เป็น
อ๋ออันนี้ไม่เป็นนะ
ครับ
ก็จะเป็นแม่นี้นะแม่หางดอกนี่นะครับเป็น หายดีแล้วแต่ว่าก็ยังเนี่ยอยู่ต้องฉีดยาม่วงหน่อยนึงนะตาเนาะ
นี่ก็ฉีดให้เรื่อยนะ
ครับก็ยังมีอยู่นะครับ
กลัวแมงวันนะ
แล้วก็อีกตัวข้างในเนาะตัวข้างในเป็นแผลเป็นเลยนะครับ แต่ล้วนๆแล้วเนี่ยวัวตาเปียนี่โอ้โห3 เดือนแล้วยังครับตาเนี่ย
ยังครับยังครับ
เนี่ยครับ บาเริ่มเทิมเลยนะฮะสุดยอดมากเลยนะครับ ราคาวัวจะไปยังไงจะลงจะยังไง
ไม่รู้เลยเนี่ยเจ้านายเนี่ย
ตาเปียก็ยังเลี้ยงต่อ นะ ตาเปียครับ เมื่อก่อนตาเปียมีกี่ตัวนะแรกๆเลยเนี่ย
นี่ผมมีอยู่แม่นี่แม่ง แล้วก็แม่แก่แม่งผมก็ขายไปท่ายไปแล้ว
ครับ
ขายไปแล้ว
จนทุกวันนี้มีประมาณกี่ตัวครับทั้งหมด
14 ตัว
14 ตัว แล้วก็มีตัวพ่อคุมฝูงเจ้าเพชรนะครับ ตาไปจะตัดหญ้าที่ไหนมานะ
ไล่ไปเขาเจ้าของไร่ก็ให้ไปตัดเนาะ
อ๋อ
เจ้าของไร่ก็มัน
คือ แน่นอนคือเขาไม่ได้ฉีดยาเนาะ
ไม่ได้ฉีดแล้วก็เจ้าของไร่เขามาตามให้ไปตัด
มีเจ้าของไร่เขาปลูกอะไรครับ
เขาไม่ได้ปลูกเลยเจ้าแกไอ้เจ้านาย
อ๋อ
เขาไม่ได้ปลูกเลย
เขาไม่ได้ปลูกอะไรนะเขาก็ให้มาตัด
ครับ ครับ
ดูเจ้าเพชรครับ ราคาเขาบอกว่านะ
มันถูกจัด
กำลังขึ้น
ฮะ
กำลังขึ้น
เจ้านายกำลังขึ้นไง
ใช่ใช่ตอนนี้ราคาวัวกำลังขึ้นนะครับ ตาก็จะเริ่มยิ้มได้แล้วนะครับ
อยากมันขึ้นเจ้านาย
อยากให้ขึ้นนะ
เจ้านายของพ่อของเจ้านายพ่องัวผมจัดด้วยผมไปดู
ผอมมากผอมมาก
ผม
เขามาถามเขาจะให้เท่าไหร่ก็ ผมลองผมซื้อมา หนึ่งนะซื้อมาหนึ่งเม็ดอ่ะ
ครับครับรู้
แล้ว ผมจะขายตอนนี้ผมจะขาย65ผมตัดใจจะขาย65ปรากฏว่าผมเขาโทรกลับไปหาผมผมไม่รับสาย
ผมจะ
ผมสงสารมากเลยคือถ้าผมอยากได้อยากจะปล่อยนะมันต้องแบบอย่างเงี้ย เนาะมันต้องแบบ
แต่ผมไปดูมาเมื่อวานโอ้โห
มันไม่รู้จะทำยังไง
บอกพ่องัวไม่ผอมจังเลยบอกมันก็ไม่รู้จะทำยังไงครับเบี้ยว
คือเขาไม่ได้แยก
เขาไม่ได้แยก
แล้วก็ ไม่ได้อย่างเงี้ยครับไม่ขยันเหมือนตาพูดง่ายๆเนาะ
<laughs>
ขนาดมีบริเวณเยอะตานี่ขยันโคตรอะครับ และอย่างหนึ่งผมว่า พยาธิมันน่าจะไม่ถึงตา ต้องให้พยาธิวัวเจ้าไมเคิลผมอะครับ
ถ้านั่นต้องฉีดพยาธิผมก็ไม่มีจะแล้วหมดเลยเท่านั้นเนี่ย
ผมมีลาดหลังแต่เขาก็ไม่กล้าทำผมไปซื้อกับ
ตัวผู้ไม่เป็นไรนะเจ้า
ลุงปื๊ดอะครับ
ไม่เป็นไรเลย
ก็ต้องลาดหลังมันให้มันแบบไม่มีพยาธิมัน
เจ้านายสู้ฉีดไม่ได้เจ้านาย
จะได้ เหรอ
ฉีดสัก2 ที่ 4 3 ที่ 4นะจะ3 ที่ 4พวกงัว นี่ผมก็ฉีดให้เรื่อยนะเพชรเนี่ย
ครับ
พอได้จัก พอถึงปีผมฉีดแล้วถึงปีผมก็ฉีดให้ ถึงปีผมก็ฉีด ถึงวันผมก็ฉีด
คือร้องไปแต่ว่าไม่กล้าขายเพราะว่าเห็นแล้ว
สงสารมันนะ
สงสารครับสงสารผมก็เลยบอกว่าผมกลับมาเนี่ยผมอาจจะต้องแยกแล้วก็อาจจะต้องขุนหน่อยนึง
ขุน
ต้องเสริมอาหาร
เจ้านาย ไอ้นี่ผมที่แรกก็โซมอย่างนั้นนะ ผมบอกโอ้โหเอาไว้ไม่ได้ถ้าไม่ซื้อหัวอาหารมาให้ผมไปซื้อมา3 ลูก
มันกินช้า
มันผมแต่ผมเวลาตอนเย็นมาผมแยกมันเลยนะผมให้มันกินตัวเดียวเลยนะ
ใช่มันต้องอย่างนั้นแต่เขาไม่ทำไง
หัวพุงผมไม่ให้กินเลย
ตอนนี้ที่คอกผมเนี่ยเขาจะปล่อยเลยนะ แล้วก็ไม่ได้กางมุ้งเลยนะตา มีสวนด้วยไม่ได้กางมุ้ง
โอ้โห ยุงเยอะนะเจ้านายยุงเยอะนะของผมนี่
ยุงเยอะยุงเยอะ คือพอพบค่ำโพเพเนี่ย วัวมันจะไม่อยู่ในคอกเลยมันจะเดินอยู่ในนั้น
เอ้ามันยุงมันกวนไปเลย
ยุงมันเยอะใช่ใช่
ครับ ผมนี่ขนาดกลางมุงผมจะก่อไฟให้แม่เจ้านาย
นี่ครับ ที่เป็นลำปีหายแล้วนะครับก็มีแผลเป็นเล็กๆนะเป็นจุดๆจ้ำๆหน่อย
เดี๋ยวก็ขนก็ขึ้นเจ้านายมันเป็นไม่เต็มที่ไง
ดูดิครับ ไปอยู่กับพ่อไหม
ว่าจะทำเข่าให้ยังรอให้มันหายสักหน่อยกัน
นี่ครับ สวยนะแม่นี่ครับ
ไอ้มอสก็มาเนี่ย
มอสจะเอาตัวไหนอีกละ
บอกมอสให้
<laughs> บอกว่านายจองแล้ว
ลุงให้ผมไปทำพันธุ์ตวงลุงบอกโอ้บอก เดี๋ยวดูก่อน
<laughs>
อย่างว่า ผมซื้อมา 7-8 หมื่นให้ลูกไม่อั้นอย่างนี้เลยมันว่าไง
มรสุมกำลังเข้านะตานะ มรสุมชื่อวิภานะครับตอนนี้มาถึงไต้หวันแล้วนะครับ
ผมหว่านข้าว
วันสองวันก็จะถึงชัยนาทแล้ว
กันอันนี้นะเจ้านาย กำลังรอน้ำ
เป็นข้าวอะไรฮะที่ลง
หอม มะลิ
หอมมะลินะครับ
เดี๋ยวปีหน้า
แล้วเอาอะไรแบบ อ่อยยังปุ๋ยยูเรียอ่อยยังครับ
ยังเลยครับเจ้านาย
กี่วันละฮะตา
นกกลัวได้15 วันแล้วเนี่ย
อ๋อถ้า15 วันเนี่ยอ่อยได้แล้วยูเรียบางๆ ถ้าไม่มีหญ้ารกนะ
ไม่มีอย่างที่นายไม่มี
ยิ่งดีเลยครับมีน้ำไหมฮะ
ไม่มีอะไรที่นาย
อ๋อถ้ามีน้ำก็ไม่แนะนำ
ครับไม่มีน้ำ
ถ้าเกิดจะมีน้ำค่อยเอาปุ๋ยยูเรียอ่อยนะครับ
ก็ทำไว้ 5 ไร่ครับนั่น
สูตรเข้ามาอย่างนั้น โอ้ดีเลยฮะ
ไม่ได้ขาย
ของผมที่ขอนแก่นก็ทำ5 ไร่เหมือนกัน
ไม่ได้ขาย
ไม่มีน้ำเหมือนกันตาครับไม่มีน้ำเหมือนกันเลย
ไม่เคยขายไม่เคยอะไรนะนายเอาไว้กินหมด
ฮะฮะถูกดีแล้วครับฟางเราก็จะได้ให้วัวนะ
ใช่ฟัง
และที่สำคัญเนี่ยฟางก็จะได้รู้เลยว่าไม่มีสารเคมีเพราะว่าเราไม่ค่อยฉีดยาเนาะตาเนาะเนี่ยครับนี่แหละ
ไม่มีครับ เดี๋ยวปีหน้าจะเอาไว้ให้สักร้อย
โอ้โห
ถ้าได้มากก็จะเอาไว้
ไม่พออ่ะ
โอ้เจ้านายต้องอัด
ผมคำนวณแล้วปีหนึ่งอ่ะ เดือนหนึ่งก็ประมาณเกือบ ตาว่าวันละ3 ก้อนอ่ะ
เมื่อวานสื่อก็มาหาผมนี่เนี่ย เอาเข็นฟางไว้เป็น ยังบอกเจ้านายที่เดี๋ยวผมจะไปซื้อให้เขาไม่ให้ก็เดี๋ยวเอามากองไว้นี่แกก็มาเอาไปอย่างนั้น
<laughs>
ว่า
เออมันจริงๆหน้านี้นะ
ครับ
วัวมันจะต้องอ้วนไหมตา
อ้วนดิถ้างัวไม่อ้วนหน้านี้ไม่อ้วนแล้วเจ้านาย
เนาะ วัวหน้านี้มันอ้วนเพราะว่ามันมีหญ้าเยอะมากเลยนะ
ถ้า เจ้านายถ้ามันว่าแบบว่าถ้าลูกอ่อนแล้วไม่แน่
อาจจะผอมใช่ไหมแต่ที่ข้อผมเห็นโครงนะ
อาจจะผอมเพราะลูก งัวสาวปะเจ้านาย
วัวลูกอ่อน
สาวปะมันออกลูกใหม่
วัวสาวใช่
โอ้ยออกสาวเจ้านายลองไปแหกแงะฟันฟันหัก
อ๋อ
ฟันหักจะผอมผมก็ผอมนะเจ้านายเนี่ยถ้าฟันหัก
ครับครับก็น่าจะมีส่วนด้วย
ครับ
ผอมแต่ไอพ่อของฝูงมันผอมไง
นี่ก็ใกล้แล้วเนี่ยเจ้านายเนี่ย เจ้านายฟันมันจะหักปะ
ไอ้เคิลนะ
ฟันมันหักปะ
3 กบครึ่งอะฮะ ก็ไม่แน่นะตานะ
ไม่แน่นะอาจจะหักถ้าหักก็ซูบเลยนะ
แล้วผมลักษณะการกินของเขาจะช้า
ฟันอาจจะหัก ฟัน
ก็มีส่วนนะ
ลอง
เดี๋ยวต้องไปดู
เงือก ลองดู
แต่ว่าผมไม่มีขุมไม่มีอะไรไง บ่อยเลยธรรมชาติเลยนะครับอาจ
นี่ผม
เรื่องอาจจะเรื่องของยาพยาธิครับไม่ได้ฉีดยาพยาธิแล้วก็ไม่ได้กางมุ้งเหมือนตาเนี่ยตาเปียเขาจะกางมุ้งนะครับเนี่ยกางมุ้งก็จะ ลดเรื่องพวกแมลงยุงกลางคืนได้เยอะนะครับ
เฮ้
สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย นี่คือตั้งแต่ ตาเปียที่ทำเรื่องแรกก็คือตั้งแต่ มีวัวแค่ตัว2 ตัวเองนะครับ
สองตัวสองแม่ลูกแล้ว
กี่ปีแล้วตา
โอ้ตก15 ปี 15 ปีกว่า
15 ปีนะครับ ผมจะย้ำสำหรับFC นะ สำหรับตาเปียเนี่ยนะครับ แก เลี้ยงวัวนี่แหละครับแกมีที่เพิ่มนะครับมีวัวเพิ่ม เนี่ยครับที่ตรงเนี้ยก็เกิดจากการ ทำไร่ด้วยแล้วก็เลี้ยงวัวด้วยนะครับเนี่ย ก็มีที่ทางได้นะครับเนี่ยครับ ถึงแม้ราคาจะเป็นอย่างนี้นะตานะ
ครับ
แต่ตาอยู่ได้
มันก็พอจะครับ
สบายมากเลย คือค่าใช้จ่ายน้อยมากนะตานะ
อย่างนี้ก็เจ้านายเดี๋ยวเกี่ยวข้าวเนี่ยก็หมื่นกว่าบาทเลยนะก็ไปแล้วนะ
นะเห็นไหมครับตัวนี้นะ
ครับ ครับ
ก็มีคนเอาไปขุนต่อนะครับ 10,000 กว่าบาทแน่นอน
ครับหมื่นต้อง ครับต้องเกี่ยวข้าวแล้วนะเจ้านาย
ครับเกี่ยวข้าวแล้วก็ประมาณ 7-8 เดือนไหม
ครับเกี่ยวเลยครับ
ราคาวัวกำลังขึ้นครับรับรองว่าปีใหม่เนี่ยใกล้ปีใหม่เนี่ยได้เลยแหละ นะครับ ตัวแม่นี้ผมก็ต้องมาเอาแล้ว
เมื่อวานซืนได้10 กว่าวันแล้วนะครับยันก็มาเอาทับไปตวงเนี่ย
เอาไอ้เพชร ไป
ครับ
นั่นแหละ
ครับ ยังไม่รู้เลยเนี่ยยังว่า
ว่าผ่านหรือไม่ผ่าน
ยังเดี๋ยวอีก2 วัน 3 วันมั้งผมว่า
ผมกำลังชั่งใจนะถ้าผมจะเอาไอ้ตัว ไมเคิลออกเนี่ยผมต้องขุนให้เขาดีๆก่อน
ให้มัน
เพราะว่าเขามาถามเขาบอกมีใบเพชรไหมอะไรพวกนี้ครับ
มันก็
คนที่มา ขอเอาไปเป็นพ่อคุมฝูงเนาะเขาก็อยากได้แหละแต่ว่า
เจ้านายเขาก็คงจะคิดว่ามันผอม
มันผอมผมก็เลยไม่พูดผมเห็นแล้วผม
มันจะ
หมอบอยครับหมอบอยเป็นคนแนะนำมาเขาก็มาดูที่ฟาร์มเลยนะ มาดูที่คอกเลยนะครับ
ผมไปดูมาเห็นเมื่อวานโอ้โหของงัวเจ้านายนี่ ผอมมากเลยด้วยนะ
คือ ดูแล้วอาจจะเป็นเรื่องของอายุด้วยเนาะอาจจะฟั
นะเจ้านายลองแหกฟันดูดิแต่งัวสาวที่เจ้านายว่าผอมๆนะฟันหักเจ้านาย
นหักดี ครับครับ
ครับนี่ของผมก็เนี่ยเพิ่งจะเริ่มเนี่ยเจ้านายก็ผอมนะฟันก็หักไปแล้วเนี่ย
ก็ไม่ได้ผอมนะ
แต่มันก็ผอมเจ้านายมันเพิ่งเริ่มค่อยกระตุกมาหน่อยเนี่ย
อ๋อเนี่ยตาบอกว่าผอมนะ <laughs> ไปเทียบกับวัวผมแล้วคนละเรื่องกันเลยนะ
นี่ก็ลูกงัวสาวเนี่ยนะเนี่ย
นี่แม่ดั้งเดิมเลยนะเนี่ยแม่เนี่ย
ลูกมันเนี่ยครับเจ้านายเนี่ย
แต่เขาอาจจะได้กลิ่นผมนะ เมื่อกี้ก็ไปแวะที่ร้านค้าครับก็เดี๋ยวซื้อ กระดูกหมูอ่อนไปทำใต้ กระดกอะไรนะใต้น้ำเหรอ ประมาณนั้นน้องพอดีน้องมาด้วย
<laughs> อ๋อน้องชายไง
ใช่ใช่น้องที่ทำงานครับ นี่ครับ ฟางไม่ได้ให้นะฮะตาช่วงนี้
ฮะ
มีฟางให้ไหมตอนนี้
ไม่มีครับตัดหญ้าอย่างเดียว
แล้วที่ฟางนั้นก็ไม่ได้ให้เขา
ไม่ค่อยให้แล้วทำวันไหนไม่ได้ตัดหญ้าเนี่ยให้
อ๋อ
เหลือไม่เท่าไรนะเจ้านายนะเหลือไม่กี่ก้อนหรอก
ครับครับ เนี่ยแม่นี้ที่ซื้อมาใหม่เริ่มแล้วครับแป๊บเดียวครับเนี่ยฟื้นตัวไวมากเลย เนี่ยอยู่กับตาแป๊บเดียวครับเนี่ย ดูที่การดูแลการเลี้ยงนะครับเนี่ย การใส่ใจนะ
ครับ
ที่บอกให้นะครับตาเขาใส่ใจมากเลย เนี่ย วันหนึ่งตาตัดกี่รอบครับ
รอบเดียว
รถคันนี้
รอบเดียว
รอบเดียวเต็มๆเลยนะ
ครับ
ประมาณเกือบ ตันกว่าเนาะรอบนึงเนาะ
ไม่ถึงก็ครึ่งตันครับ
ไม่ถึงเหรอครึ่งตันนะ
แต่ของผมปล่อยไปเลี้ยงนะเจ้านายเวลาจะ3
หญ้า แต่มัน
โมงผมก็ไล่มากิน
ใช่ใช่ใช่
3 โมงก็
ลูกชายก็จะพาไปเลี้ยง ตามคันห้วยเนาะ
ครับอันนี้
คันห้วยหรือตามถนนนะครับซึ่งไม่มีสารเคมีแน่นอนเลย คือถ้าตรงไร่ตรงไหนที่เขาฉีดตาก็จะไม่พาไป
ไม่ไปแล้วพี่
ก็จะเห็นแล้วถ้ามันแดงๆเขาจะไม่ห้ามไม่ให้วัวไปอันตรายนะสำหรับวัวทองด้วยนะครับ
อะไร
ประมาณนั้นเลย
นี่ผมก็ต้องตัดผมก็ต้องไปถามเจ้าของเจ้าของเขาก็มาตามให้ไปตัดถึงจะไปอ่ะ
โอ้ดูครับหลังอานมากเลย จับเลยนี่ครับ นี่ครับมาเริ่มเทิมเลย หายดีแล้วนะครับเนี่ย
ก็ฉีดเอายาพนันพ่นให้มั่งอะไรมั่ง
ครับ แต่เต็มมากเลยนะครับเนี่ยวัวตัวเนี้ย จับจองไว้ก่อน สิ้นปีแน่นอนเลย
ต้องให้มันเลิกนมให้ดีก่อนเจ้านาย
ไม่ ปล่อยก็ต้องมีการขู่บังคับแล้วล่ะฮะ
ต้องให้มันเลิกนมให้ดีเราเอาไปมันจะได้สมบูรณ์เลยนะ
ครับ ใช่ใช่ใช่ สวยมากครับ พ่อเขาตัวไหนนะ
นี่ไอ้เพชรนี่
นี่ครับพ่อเขาพ่อเพชรนี่
ไอ้เพชร
แต่ของตามีใบไหม
มีครับ
มีด้วยนะครับ
มีเพชรใบ
เนี่ยตีเบอร์ได้เลยนะครับไปจดได้เลยนะครับ เห็นไหมครับพ่อเจ้าเพชรนะเจ้าเพชรเจ้า รักอายุเท่าไหร่นะเจ้าเพชรเนี่ย
3 ปีแล้วครับ เข้า3 ปี
ก็น้อยกว่าหัวผมเนาะ
น้อยกว่าน้อยกว่า
เพราะว่าของผมพฤศจิกาก็จะ4 ขวบแล้ว
นี่มันเพิ่งได้3 ขวบ3 ขวบ
แต่ลูกๆเขากี่ตัวแล้ว
เพิ่งออกชุดแรกนะครับฉะนั้นเนี่ยแล้วก็เตะ
นี่คือชุดแรกของเขาเลยนะเนี่ยชุดแรกเลยเนี่ยของลูกเจ้าเพชรนะครับ
ครับ ครับ
ว่าเริ่มเทิมทุกตัวเลยเอาพูดจริง
ไม่ใช่ข่าวตัวเดียว
ตัวขาวนี่เพิ่งนำเข้ามาเนาะ
ครับ
เนี่ยนอน1 2 3 4 4ตัวนะตานะ
ครับครับ
คือลูกเจ้าเพชรทั้งหมดเลยเนี่ยเห็นไหม หลังใหญ่มาก สาย HK นะตาเนาะ
ครับ
สาย HK ครับสาย HK ไม่รู้เบอร์อะไรนะฮะพ่อเขาพ่อพันธุ์เขานะครับเดี๋ยว
มัน เบอร์ไอ้ตักต
ต้องขอดูใบเพชรของตานะ
อกไอ้พนันมันนะที่ตอกไอ้การมันนะมัน5 ตอง5 ตอง5ใบไอ้นั่น
โอ้โอ้โอ้เบียร์6ครับเบียร์6โอ้ตายแล้ว
ไอ้ซนเลย
อยากกินน้ำเหรอลูก
ไม่กินแล้วเลย
นี่ครับตาก็จะใช้รถคันนี้ละแล้วอีแท็กนะ
ครับ
รถพ่วงอีแท็กก็ไปตัดหญ้ามาให้วัวนะครับเนี่ย ครับ สวยมากสวยงามจริงอยู่ได้ตาบอก ไม่ทิ้งแน่นอนอาชีพนี้นะครับ
โอ้ย ไม่หรอกครับเจ้านายนู้น
อาชีพนี้ไม่ทิ้งแน่นอน
สิ้นตายไปแล้วนะเจ้านาย
อยู่จนเกษียณอายุเลย <laughs> นะครับ แกอยู่ได้เพราะนี่แหละครับมันผูกพันนะครับตาบอกผูกพันมากเลย
ถ้าไม่มีมันก็เจ้านายตอนเย็นมาก็หงอย
เห็นไหมครับไม่มีก็เหงาเลย
ครับ มีมันตอนเย็นเราก็ยังมานั่ง
ครับ เอาล่ะครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับตาครับสวัสดีครับ
ครับครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ